Something in the mist, through the haze, do you see?
สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับ จะพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมกล้องบนสมาร์ทโฟนของ Huawei ที่ถูกพัฒนาขึ้นมากับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด Huawei Pura 80 Series
华为常务董事、终端壁纸董事长
งานใหญ่ของ Huawei แบบนี้นะครับ
余承东先生。
จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องท่านประธานริชาร์ดหยู คนดีคนเดิมที่ออกมาเปิดตัวครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กัน กับสีไฮไลท์ที่ออกมาในแนวหวานๆนะครับ โทนชมพูชมพูแบบ rose gold นะครับ ออกสีแบบทองเลยก็มี หรือจะเป็นแนวเข้มแบบแดงแดงกุหลาบกุหลาบนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 รุ่น Pura 80 Pura 80 Pro Pura 80 Pro Plus และก็ตัวท็อปสุด Pura 80 Ultra แต่นี่ก็จะมาพร้อมกับโทนสีที่ดูหรูหรามากขึ้น กับโทนสีทองและก็สีดำกลิบทองนั่นเอง เริ่มกันที่ระบบกล้อง XMAGE ครับ ที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทางด้านของตัวฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ ตั้งแต่สมัยก่อนร่วมมือกับทาง Leica นะครับ คือตั้งแต่รุ่น Huawei P9 มาถึงล่าสุด Pura Series กันแล้ว นับนิ้วกันก็น่าจะประมาณ 8-9 ปีไปแล้วนะครับ โดยในครั้งนี้ Pura 80 Pro ก็มีการออกแบบโมดูลกล้องใหม่ครับ ยกระดับมาใช้เป็นเซ็นเซอร์แบบ RYYB นะครับ ยกชุดเลย ทั้งตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล ที่สามารถปรับรูรับแสงได้ f 1.6 ถึง 4.0 นะครับ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide 40 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 และก็ตัวกล้อง tele macro ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ 2.1 กับระยะ Optical Zoom ที่ 4 เท่า พร้อมกับมีเซ็นเซอร์วัดแสงครับ เพื่อให้ภาพออกมานั้นมีสีสันเที่ยงตรงแม่นยำ ด้าน Pura 80 Pro Plus ครับ อันนี้ก็ได้กล้องเป็นเซตเดียวกัน แน่นอนว่ากับเซ็นเซอร์ขนาดที่ใหญ่ขึ้น และการสลับมาใช้เป็น RYYB นะครับทำให้ Pura 80 ทั้งตัว Pro แล้วก็ Pro Plus เนี่ยรับแสงได้ดีขึ้น รายละเอียดภาพในเวลาแสงน้อยหรือเวลากลางคืนครับคมชัดกว่าเดิม ลดปัญหาเรื่องของ noise ลงไปได้อีก ส่วนหนึ่งก็จะมาจากการประมวลผลด้วย ISP ตัวใหม่ทำให้ภาพถ่ายดีขึ้นในแทบทุกด้าน รวมถึงงานวิดีโอครับก็เก็บแสงได้ดีกว่าเดิมทำให้ตัววิดีโอเวลากลางคืนนั้นก็ยังดูมีมิติไม่สว่างหรือมืดเกินไป หากเทียบกับ iPhone ครับเห็นได้ชัดเลยว่า Dynamic Range ของ Huawei นั้นทำได้ดีกว่าทั้งในเวลากลางคืน หรือแม้แต่เป็นกลางวัน รวมถึงสภาพแสงแบบ HDR นะครับ ก็สามารถทำให้ Object ด้านหน้าสว่างขึ้น และเก็บแสงด้านหลังได้ดีกว่าในงานวิดีโอ ส่วนเรื่องของการซูมนะครับตัวกล้อง tele macro RYYB นะครับอันนี้แม้ว่าจะเป็น Optical Zoom ที่ 4 เท่า แต่ว่าความต่อเนื่องของสีและภาพนั้นก็ถือว่าดีงามจากตัวกล้องหลัก เพราะถ้าเกิดสังเกตจากระยะซูม 1 เท่าไป 10 เท่านะครับ โทนสีเหมือนกันเช่นเดียวกับการซูมไปที่ระยะ 25 เท่า ภาพก็ยังดูคมชัดครับ หรือจะเป็นการถ่าย macro ก็เก็บรายละเอียดออกมาได้ดีสุดๆ ส่วนภาพถ่ายกลางคืนนะครับก็ดูสว่างมีสีสันลงตัวขึ้นกว่าเดิม หรือแม้แต่ภาพพระจันทร์นะครับที่ทาง Huawei บุกเบิกเอาไว้ ก็ยังคงถ่ายออกมาได้สวยงาม โดยที่สามารถเก็บซีนต่างๆ ได้กว้างมากขึ้น ให้เห็นความงามของตัวเมืองหรือตึกและอาคารใต้แสงจันทร์ ส่วนภาพกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับที่ต้องเปิดชัตเตอร์นานๆเนี่ยก็สามารถถ่ายออกมาได้มีสีสันมากกว่าฝั่ง iPhone แบบชัดเจน แต่นี่บอกเลยว่าแค่น้ำจิ้มครับ เพราะยังมีกล้องของตัวท็อปสุดอย่าง Huawei Pura 80 Ultra ด้วย ความโหดในครั้งนี้คือเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ สามารถเก็บ EV ถึง 16 stop ครับเรียกว่ากว้างสุดๆ ด้วยเทคโนโลยี Triple Fusion สังเกตได้จากนี่เลยครับไฟล์วิดีโอที่ปกติถ้าเป็นเปลวไฟหรือว่ากองไฟแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไม่สามารถเก็บเรื่องของรายละเอียด หรือว่าตัวลักษณะของทรงเปลวไฟได้ แต่ Pura 80 Ultra สามารถทำได้ครับ และเมื่อลองเทียบกับวิดีโอที่ถ่ายมาจาก iPhone นะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยว่าตัวของเปลวไฟนะครับ มิติของดวงไฟเนี่ยโหต่างกันชัดเจน หรือจะเป็นพวกวิดีโอ HDR ครับตอนนี้ก็ต่างกันแบบสุดๆเลยเหมือนกัน แต่นี่เป็นแค่กล้องหลักครับ เพราะยังมีตัวของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดกับชุดกล้องซูม ที่มีการใช้ระบบ Periscope แบบ 2 ระยะในกล้องชุดเดียว สามารถซูมได้ที่ระยะ 3.7 เท่า แล้วก็ 9.4 เท่า โดยกล้องตัวนี้นะครับใช้กลไกในการขยับตัวปริซึมนะครับให้ไปอยู่ในชุดเลนส์ของระยะซูมที่แตกต่างกัน เพื่อไว้สลับระยะในการซูม ซึ่งถ้าเกิดลองดูภาพตัวอย่างครับจาก Pura 80 Ultra จากระยะกล้องหลัก 1 เท่า 10 เท่า แล้วก็ไปที่ 30 เท่านะครับ ยอดตึกยังคมได้เบอร์นี้เลยนะครับ อันนึงก็มาจากตัวระยะ Optical Zoom นี่แหละทำให้ภาพนะครับมันมีมิติมีความสวยงามมากขึ้น ซึ่งการมี Optical Zoom แบบนี้นะครับทำให้การถ่ายภาพ Portrait ก็จะได้ระยะที่เหมาะกับการถ่ายภาพคน เช่นเดียวกับทำให้มิติของภาพนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นด้วย ทั้งส่วนของตัว Object ด้านหน้า แล้วก็ bokeh การละลายฉากหลัง รวมถึงการเอาไปถ่ายซูมตามคอนเสิร์ตต่างๆ อันนี้ก็สบายๆเลยครับ ลองให้ดูเลยทั้งระยะ 3.7 เท่า หรือจะเป็นระยะ 10 เท่า แม้แต่ 20 เท่านะครับ ก็ยังสามารถเก็บภาพเก็บแสงได้ หรือจะเป็นที่ระยะ 25 เท่านะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone แล้วครับ Huawei Pura 80 Ultra ดูดีกว่าชัดเจน ภาพนิ่งไปแล้วนะครับ มาลองดูงานวิดีโอบ้างกับการถ่าย 4K นะครับในคอนเสิร์ต ลองที่ระยะตัวเลนส์ซูม 3.7 เท่าก่อนเนี่ยครับภาพได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอ 10 เท่านะครับ เรียกว่าก็ยังเก็บรายละเอียดความคมชัดออกมาได้ดีเหมือนกัน จนสามารถบอกได้ว่าจะเป็นระยะไหนเนี่ย Huawei Pura 80 Ultra ก็จบได้ทั้งงานภาพนิ่ง และก็งานวิดีโอ ส่วนใครเป็นสายแต่งภาพนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกปรับโทนได้ง่ายมากขึ้น เลือกชุดสีฟิลเตอร์กันก่อน เสร็จแล้วก็จะมีตัวของกราฟให้เราลากนิ้วนะครับ เปลี่ยนโทนสีได้ อันนี้ก็จะคล้ายกับตัวของ photographic บน iPhone นั่นเอง ส่วนอีกปัญหาหนึ่งของการถ่ายภาพที่หลาย ๆ คนเจอกันนะครับ ก็คือการจัดองค์ประกอบนี่แหละ ที่เอาจริงแล้วนะครับ ลักษณะการดูการวางภาพเนี่ย มันมี layout เป็นพันเป็นหมื่นแบบ ซึ่งทาง Huawei ก็ได้เอา AI มาช่วยในการ train นะครับ เสร็จแล้วภาพที่เราถ่ายมาเนี่ย สามารถให้ AI มาช่วยจัดองค์ประกอบในการ crop ในการ trim ออกมา ให้เหมาะให้ภาพนั้นดูมี story มีเรื่องราวมีความน่าสนใจ และก็ยังมี AI ในการถ่ายภาพอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นการลบเงาสะท้อนในกระจกครับให้ภาพดู clean ดูสะอาดมากขึ้น หรือจะเป็น AI Panorama ครับที่ไม่ต้องมาเลื่อนมือ pan ข้างถ่ายช้าๆกันอีกต่อไปแล้วครับ ถ่ายภาพมา 2 ช็อต มันจับต่อกันให้เลย ได้ภาพ Panorama เรียบร้อย นอกจาก AI ในการแต่งภาพนะครับ AI ของ Huawei ก็ยังมีการพัฒนาขึ้นมา พร้อมความร่วมมือกับทาง DeepSeek นะครับ ซึ่งตอนนี้มาถึงขั้นที่สามารถใช้ในการพูดคุยสอบถาม จะผ่านตัวกล้องนะครับ เพื่อถามสิ่งรอบๆข้าง หรือจะเป็นการดูหน้าจอก็ได้ เรียกว่าคล้ายกับตัว Gemini Live แล้วนะครับ ในงานก็มีการ demo ให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถามข้อมูลทั่วไป หรือจะเป็นการสอบถามเรื่องของชุดที่ต้องใส่แฟชั่นแบบนี้ ก็สามารถพูดคุยและสอบถามกับ AI ของ Huawei ได้ ส่วน Harmony OS Next ครับ ตอนนี้ปรับจูนมาจนลื่นไหล smooth สุดๆครับ แล้วก็มีการอัดพวกฟีเจอร์ใหม่มาให้ด้วย กลับมาที่ตัวเครื่องของ Pura 80 กันบ้างนะครับ รอบนี้กระจกหน้าจอถ้าเป็นตัว Pro Plus กับ Ultra เนี่ย ถูกเสริมเรื่องของความทนทานต่อรอยขีดข่วนและการกระแทกได้มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก นอกจากนั้นครับยังมีการอัปเกรดตัวลำโพง โดยเฉพาะย่านเบสครับให้มีมิติและก็มีความลึกมากกว่าเดิม เขามีคลิป demo ให้ดูด้วยนะครับผมว่าถ้าเราเปิดเพลงเดียวกันเนี่ยระหว่าง Huawei Pura 80 แล้วก็มาเทียบกับ iPhone ครับ ฝั่งของลำโพงจาก Huawei นะครับสามารถทำให้เทียนเนี่ยมันดับไปได้เลย นั่นก็คือมีกำลังขับมีลมขับออกมาจากตัวชุดเบสนั่นเอง โดย Huawei Pura 80 Series นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,700 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ 100 วัตต์ แล้วก็ชาร์จไวแบบไร้สายที่ 80 วัตต์นะครับ โดยราคาของ Pura 80 Pro นะครับมันเริ่มต้นที่ 6,499 หยวน หรือประมาณ 29,000 กว่าบาทเกือบๆ 30,000 นะครับ ส่วน Huawei Pura 80 Pro Plus ครับอยู่ที่ 7,999 หยวน ประมาณ 36,000 37,000 นะครับ และถ้าเป็นตัว Ultra นะครับรุ่นท็อปสุดเนี่ย 9,999 หยวน หรือประมาณ 46,000 บาทนะครับ โดยการวางจำหน่ายของ Huawei Pura 80 Series นะครับรอบนี้ตัว Pro กับ Pro Plus จะเริ่มวางขายในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ แล้วก็ตัว Pura 80 Ultra เนี่ยจะถูกวางขายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ครับ ส่วนการวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Pura 80 Series จะเข้าไทยไหม แต่ถ้าเกิดดูจากคราวที่แล้วก็มาวางขาย ก็มีโอกาสว่ารอบนี้นะครับ Pura 80 ก็น่าจะเข้าไทยเหมือนกันครับ เอาจริงก็อยากลองตัว Ultra ครับ เพราะว่าเรื่องของตัวกล้องซูมแบบ 2 ระยะนี่ถือว่าน่าสนใจมากๆ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดทาง droidsans สามารถมีโอกาสไปจับสัมผัสหรือว่าได้เครื่องมาครับ เดี๋ยวมีรีวิวให้ชมกันแน่นอน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง ดรอยแซน ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพัดพวกทีมงานลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ